โปรเจค หนึ่งจุดสาม Share Experience Project บริษัท ซิงเกอร์ ประเทศไทย จำกัด มหาชน สาขานครปฐม สภาพแวดล้อมของหน่วยงาน ตั้งอยู่กลางเมืองจังหวัดนครปฐม เลขที่ ยี่สิบห้าทับสามสิบเก้า ซอยรถไฟตะวันออก อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วัฒนธรรมขององค์การที่เด่นชัด เรียบง่าย ไม่ยุ่งยาก รวดเร็ว ว่องไว ดูแลลูกค้าด้วยความเอาใจใส่ และการทำงานเป็นทีมของคนในองค์กร ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง เช็คสต็อกสินค้า สอง พิมพ์เอกสารสัญญา สาม พิมพ์เอกสารส่งซ่อมสินค้า สี่ พิมพ์เอกสารสั่งสินค้า ห้า ต่อเพจสาขา เปรียบเทียบหลักการและแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ได้ค้นพบในหน่วยงาน จากการเรียนวิชาปฏิบัติการวิชาชีพรัฐประศาสนศาสตร์ หนึ่ง ภาครัฐและภาคเอกชนมีความแตกต่างกัน คือ ภาครัฐจะทำงานเป็นระบบระเบียบตามขั้นตอน มีการทำงานที่ล่าช้าหลายขั้นตอน ส่วนภาคเอกชนจะมีการเข้างานที่ตรงต่อเวลา พนักงานมีความกระตือรือร้น มีแรงจูงใจในหลาย ๆ ด้าน ปัญหาและอุปสรรค ในช่วงแรกยังไม่เข้าใจในระบบการทำงานของที่ทำงาน ยังสับสนในเรื่องของเอกสาร มีความแตกต่างกันระหว่างสินค้าในแต่ละอย่าง แนวทางการแก้ไขปัญหา คอยสอบถามพี่ผู้จัดการในสิ่งต่าง ๆ ที่ยังไม่เข้าใจ เพื่อจะทำให้ไม่เกิดข้อผิดพลาดตามมา และคอยตรวจสอบความถูกต้องอยู่เสมอ แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ การพัฒนาตนเองในด้านทักษะในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกฝนตนเองให้พร้อมที่จะเรียนรู้การทำงานอยู่เสมอ การปรับปรุงตนเองในเรื่องของการทำงานกับผู้อื่นให้ดี ประเด็นใฝ่รู้ การออกตรวจสินค้าหลังการขาย การทำใบเบิกสินค้าให้ลูกค้า การทำเรื่องส่งสินค้าทดแทนในระหว่างซ่อม
นายพงศภัค แสนรักสงบ ฝึกประสบการณ์ที่ บริษัท ไทยฟู้ดอาหารสัตว์ จำกัด สภาพแวดล้อมของหน่วยงาน บริษัท ไทยฟู้ดอาหารสัตว์ จำกัด มีต้นไม้อยู่บริเวณรอบๆโรงงาน มีการแยกแผนกอย่างชัดเจน วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด การทำงานเป็นระเบียบและเคารพให้เกียรติผู้อื่นและการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย การกรอกข้อมูลวันมาทำงานและไม่มาทำงานของพนักงาน การกรอกโอทีให้กับพนักงานที่มาทำโอที และกรอกใบแจ้งซ่อมที่แผนกต่างๆแจ้งเข้ามา เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ได้ค้นพบในหน่วยงาน จากที่เคยได้ศึกษาจากการเรียนวิชาปฏิบัติการทางวิชาชีพรัฐประศาสนศาสตร์ หนึ่ง ค่อนข้างแตกต่างจากภาคเอกชนคือ การทำงานภาครัฐนั้นจะเน้นความรอบคอบและความถูกต้องเป็นหลัก ส่วนภาคเอกชนจะเน้นความรวดเร็วเป็นหลัก ปัญหาอุปสรรค การทำงานล่าช้า ไม่ค่อยเข้าใจการทำงานในช่วงแรก แนวทางการแก้ไขปัญหา ฝึกทำบ่อยๆเพื่อให้การทำงานคล่องขึ้นไม่เกิดความล่าช้า ประเด็นใฝ่รู้ การคิดคำนวณโอทีให้พนักงาน การเช็ควันมาทำงานและการขาดการทำงานของพนักงาน การกรอกข้อมูลใบแจ้งซ่อมที่แผนกต่างๆแจ้งเข้ามา
นาย Ratiphong Phanchan ฝึกงานที่ บริษัท ไทยฟู้ดอาหารสัตว์ จำกัด สภาพแวดล้อมของหน่วยงาน อยู่ติดกับถนนมาลัยแมน และมีการปลูกต้นไม้บริเวณรอบโรงงาน วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด ใส่เสื้อของบริษัท กล่าวสวัสดีในตอนเช้า มีน้ำใจช่วยเหลือกันภายในสำนักงาน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ออกแบบโปสเตอร์ ถ่ายเอกสาร สแกนเอกสาร นำหนังสือไปติดประกาศ ลงพื้นที่ เช็คของประมาณการ ใช้โปรแกรม เอส เอ พี เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ได้พบเจอในหน่วยงาน จากที่เคยศึกษาวิชาปฏิบัติการทางวิชาชีพรัฐประศาสนศาสตร์ หนึ่ง ค่อนข้างแตกต่างจากภาคเอกชน คือการทำงานของภาครัฐจะทำงานไปทีละขั้นตอน เน้นความรอบคอบและความถูกต้อง ส่วนภาคเอกชนเน้นความรวดเร็วเป็นหลัก ปัญหาและอุปสรรค ใช้เครื่องมือต่าง ๆ ของสำนักงานไม่ค่อยคล่อง การสื่อสารกับพี่ ๆ ไม่ค่อยเข้าใจ แนวทางการแก้ไขปัญหา สอบถามพี่ ๆ ในสำนักงาน พูดให้เสียงดังฟังชัด และใช้ถ้อยคำที่เข้าใจง่าย ประเด็นใฝ่รู้ การประสานงานระหว่างแผนก การประสานงานกับองค์กรภาครัฐ
ผมนายวิโรจน์ รอดทุกข์ ฝึกงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครปฐม สภาพแวดล้อมของหน่วยงาน แต่ละตึกมีการแบ่งสัดส่วนแผนกกันอย่างชัดเจน วัฒนธรรมขององค์การที่เด่นชัด การใส่สีเสื้อตามวันสำคัญที่มีสีเสื้อเหมือนกัน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย คอยประสานงานทำเกี่ยวกับใบสั่งจ่าย ใบขอเบิกพัสดุเพื่อการก่อสร้าง ใบเสร็จรับเงิน เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ได้ค้นพบในหน่วยงาน จากที่เคยได้รับการศึกษาการเรียนรู้ปฏิบัติการในหน่วยงานมีการใช้ Microsoft Excel และ Microsoft Word ในการทำงานเกี่ยวกับทำเอกสาร ปัญหาและอุปสรรคการฝึกงานในช่วงแรกๆจะมีปัญหาเกี่ยวกับการที่เราไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องงานบางอย่าง อาจจะมีการทำผิดๆถูกๆ แนวทางการแก้ไข คอยสอบถามพี่เลี้ยงหรือคนที่อยู่ในแผนกเดียวกันให้ชัดเจน ตรวจสอบงานให้เรียบร้อยก่อนส่งงาน แนวทางการพัฒนาตนเอง แนวทางการพัฒนาตนเองในด้านการพูดและคอยสอบถามคนรอบข้างในเรื่องที่เราไม่เข้าใจเพื่อจะไม่ให้เกิดการผิดพลาดในการทำงาน ประเด็นใฝ่รู้ หนึ่ง การประสานงานกับแผนกอื่นๆ สอง เอกสารการเบิกจ่ายในในเรื่องการก่อสร้าง สาม ใบเสร็จรับเงิน สี่ การอนุมัติจ้างบุคคลภายนอกมาดำเนินการซ่อมแซม